มหาสติปัฏฐานสูตร โดยดังตฤณ ตอนที่สี่ เห็นกายโดยความเป็นธาตุขั้นที่ห้าของการฝึกมีสติอยู่กับกาย การฝึกเห็นกายโดยความเป็นของสกปรกนั้น ช่วยถ่ายถอนจิตออกจากความยึดติดถือมั่นในกายทำให้เราเห็นกายเป็นอื่นก็จริง แต่ตัวความรังเกียจเองยังไม่ใช่ความรู้แจ้งแทงตลอดเรายังกำจัดความหลงผิดเกี่ยวกับกายได้ไม่หมด เมื่อไม่หมดก็ต้องฝึกเพื่อกำจัดต่อไปให้หมด ความหลงผิดเกี่ยวกับกายอย่างไรอีกขอให้ดูจากที่ยังอาจมีความรู้สึกว่า ความสกปรกนั้นคือตัวเราอยู่ ซึ่งนั่นก็แปลว่าเรายังมองว่ากายเป็นตัวแทนของเรา เมื่อกายสกปรกตัวเราก็สกปรกไปด้วย ทำนองเดียวกับเมื่อครั้งยังไม่ฝึกเห็นตามจริงว่ากายสกปรก ก็หลงนึกว่าตัวเราสะอาดตัวเราสง่างามเหนือสัตว์อื่น พูดง่ายๆว่ามองกายเป็นอย่างไรก็รู้สึกว่าตัวเราเป็นอย่างนั้นไปเสียหมด ในขั้นนี้เราจะฝึกมีสติอยู่กับกายโดยเห็นสักแต่ว่าเป็นธาตุเห็นให้ซึ้งถึงความจริงว่าธาตุไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ความเป็นบุคคลอยู่ในธาตุ ทำนองเดียวกับที่เราไม่เคยรู้สึกว่าแผ่นดินผืนน้ำกองไฟและสายลมรอบด้านเป็นบุคคลเป็นหญิงชายเป็นตัวเราเป็นตัวเขาหรือเป็นใครทั้งนั้น ก่อนเริ่มปฏิบัติเราต้องทำความเข้าใจว่า กายสักแต่เป็นการประชุมของธาตุดินน้ำไฟลม ธาตุหยาบเหล่านี้มาประชุมกันชั่วคราวเป็นรูปหลอกตา แต่ละธาตุมีสภาวะของตนเองต่างไปจากธาตุอื่นจำแนกเป็นข้อๆได้ดังนี้ 1. ธาตุดิน มีสภาวะแข็งเป็นของหยาบส่วนของกายที่เข้าข่ายธาตุดินได้แก่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไขกระดูกมันสมองม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอุจจาระ หรือของแข็งหยาบใดๆอันเกี่ยวกับกายเช่นคำข้าวที่กำลังเคี้ยวกลืนก็จัดเป็นธาตุดินเช่นกัน 2. ธาตุน้ำ มีสภาวะเอิบอาบเปลี่ยนรูปได้ตามแต่จะถูกบรรจุเข้าไปที่ไหน ส่วนของกายที่เข้าข่ายธาตุน้ำได้แก่ เสลดน้ำลายน้ำเหงื่อน้ำตาน้ำปัสสาวะน้ำมูกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองดีมันข้นเปลวมันเหลวไขข้อ หรือของเอิบอาบใดๆอันเกี่ยวกับกายเช่นน้ำที่กำลังล่วงผ่านลำคอก็จัดเป็นธาตุน้ำเช่นกัน 3. ธาตุไฟ มีสภาวะร้อนแผ่ไปในธาตุอื่นๆและมีผลให้อุณหภูมิสูงขึ้น ส่วนของกายที่เข้าข่ายธาตุไฟได้แก่ ไออุ่นอันแสดงถึงการมีชีวิต ไอร้อนที่ยังกายให้กระวนกระวาย ไอร้อนที่ยังกายให้ทรุดโทรมและไอร้อนที่เผาอาหารให้ย่อยไป หรือของร้อนใดๆอันเกี่ยวกับกาย เช่น ไอร้อนจากแสงแดดที่ทำให้เนื้อตัวอุ่นขึ้น ก็จัดเป็นธาตุไฟเช่นกัน 4. ธาตุลม มีสภาวะพัดไหวไปมาเคลื่อนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งไม่แน่นอน ส่วนของกายที่เข้าข่ายธาตุลมได้แก่ ลมหายใจลมในท้องลมในลำไส้ ลมแล่นไปตามอวัยวะน้อยใหญ่ ลมพัดขึ้นลมพัดลง หรือของพัดไหวใดๆอันเกี่ยวกับกายเช่น ลมที่เป่าออกจากปากก็จัดเป็นธาตุลมเช่นกัน เมื่อทำความเข้าใจและแยกแยะส่วนต่างๆของกายโดยความเป็นธาตุทั้งสี่กันแล้ว ขั้นต่อมาคือการเห็นบรรดาธาตุเหล่านั้นด้วยใจ เพื่อความรู้ชัดว่าจะเป็นธาตุในกายหรือนอกกายก็เหมือนเหมือนกัน ใจจะบอกตัวเองถูกว่า นั่นไม่ใช่เรา ไม่มีเราอยู่ในธาตุเหล่านั้น ขอให้คำนึงถึงความจริงว่ากายนี้มีความเป็นที่ประชุมของธาตุทั้งสี่อยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อใดที่มีสติเห็นกายเมื่อนั้นก็คือ โอกาสแห่งการเห็นธาตุสี่ได้หมด อิงอาศัยจากขั้นก่อนๆหน้าก็ได้เพราะล้วนมีกายเป็นที่ตั้งของสติทั้งสิ้น เช่น 1. ขณะรู้ลมหายใจ เมื่อรู้ลมหายใจอย่างต่อเนื่องเป็นอัตโนมัติให้พิจารณาว่าใจเราตั้งมั่นไม่มีความหวั่นไหว เป็นฝ่ายรู้ส่วนลมหายใจที่เข้ามาและออกไป มีลักษณะพัดไหวไม่ต่างจากสายลมภายนอกไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่ใคร เท่านี้ก็ได้ชื่อว่าเห็นกายโดยความเป็นธาตุลมแล้ว 2. ขณะรู้อิริยาบถ เมื่อรู้อิริยาบถอย่างคงเส้นคงวา ให้พิจารณาว่าใจเป็นของโปร่งเป็นฝ่ายรู้ส่วนกายเป็นของทึบเป็นฝ่ายถูกรู้ เค้าโครงสันฐานของกายที่เรารู้สึกอยู่นับแต่หัวตัวแขนขา ล้วนคงรูปอยู่ได้ด้วยความเป็นของแข็ง ของแข็งไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่ใคร เมื่อรู้อยู่เห็นอยู่ด้วยจิตอันตั้งมั่นไม่รู้สึกว่ามีบุคคลอยู่ในโครงร่าง เท่านี้ก็ได้ชื่อว่าเห็นกายโดยความเป็นธาตุดินแล้ว ไม่จำเป็นต้องจินตนาการให้เกินเลยกว่าที่กำลังรู้สึกอยู่จริงๆ 3. ขณะรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆเมื่อรู้ความเคลื่อนไหวปลีกย่อยที่เกิดขึ้นในอิริยาบถใหญ่ในปัจจุบัน ก็ฝึกสังเกตว่าความเคลื่อนไหวนั้นๆแสดงธาตุอะไรให้เรารู้ได้บ้าง เช่น การเหยียดและการงอ ทำให้เรารู้สึกถึงการยืดหดของกล้ามเนื้อ ตรงนั้นคือส่วนของธาตุดิน การกลืนน้ำลายหรือการกระพริบตาทำให้เรารู้สึกถึงความลื่นของน้ำ ตรงนั้นคือส่วนของธาตุน้ำความตรากตรำขนาดมีผลให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น ทำให้เรารู้สึกถึงความร้อนภายใน ตรงนั้นคือส่วนของธาตุไฟ ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่ใคร ผู้ที่ฝึกรู้สึกตัวมาอย่างดีจะเห็นธาตุได้เสมอ 4. ขณะเห็นกายโดยความเป็นของสกปรก เมื่อเห็นกายโดยความเป็นของสกปรกโดยเฉพาะในขั้นที่จิตตั้งมั่นอย่างใหญ่ สามารถเห็นอวัยวะภายในได้ดุจชำแหละดู ทั้งกระดูกก้อนเนื้อและน้ำเลือดน้ำหนองที่ส่งกลิ่นคาวอยู่ เมื่อดูด้วยใจที่วางเฉยเหมือนเป็นของอื่น เศษเลือดเศษเนื้อในนิมิตนั้น จะเห็นไม่ต่างอะไรกับเนื้อสดที่เขาวางขายตามตลาดสด ไม่เห็นมีความเป็นบุคคลหรือตัวตนอยู่ในเลือดเนื้อเลยสักชิ้น ความเห็นด้วยใจที่นิ่งว่างสว่างนี้เอง คือภาวะขั้นสูงของการรู้กายว่าสักแต่เป็นธาตุ ขอให้ระลึกเสมอว่าการเห็นกายสักแต่เป็นธาตุจริงๆนั้น ต้องอาศัยใจเห็นขณะที่มีความรู้สึกตัวตามปกติ ไม่ใช่หลับฝันเห็นเป็นตัวอะไรแปลกประหลาด เพราะที่ตั้งของอุปาทานคือกายนี้อันคงรูปยามตื่น ไม่ใช่กายอันปรากฏอยู่ในฝันยามหลับชั่วครู่ชั่วคราว การเห็นกายโดยความเป็นธาตุแต่ละครั้ง จะสะสมความรู้สึกเหินห่างและวางเฉยในกาย จิตอยู่ส่วนจิต กายอยู่ส่วนกาย ความรู้สึกของเราจะไม่อยากเอากายไม่ต้องการเป็นพวกเดียวกับกายโปร่งเบาเป็นอิสระ แม้กายกำลังนั่งก็เหมือนจิตไม่ได้นั่งอยู่กับกายแต่แยกเป็นต่างหากออกมารู้ออกมาดูว่าธาตุสี่นั่งอยู่ และนั่นก็คือความพร้อมจะสละความหลงผิดติดยึดกายให้เด็ดขาดในขั้นสุดท้ายต่อไป เห็นกายโดยความเป็นของศูนย์ ขั้นสุดท้ายของการฝึกมีสติอยู่กับกาย การฝึกเห็นกายโดยความเป็นธาตุนั้นละความรู้สึกว่ามีตัวตนอยู่ในกายได้ก็จริง แต่เรายังอาจหลงเข้าใจผิดอยู่ว่าเหล่าธาตุมีความตั้งมั่น ทั้งนี้ก็เพราะโดยธรรมชาติของดินน้ำไฟลมนั้น รวมกันคงรูปอยู่ได้และคุมไว้ในสภาพน่าจดจำว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งเกือบ100 ปี ยาวนานพอจะหลอกให้เราหลงนึกว่ากายมีความตั้งมั่นได้ ฉะนั้นแม้ไม่รู้สึกถึงความมีบุคคลในกายแล้ว จิตก็อาจเผลอหลงไปยึดกายเป็นหลักที่พึ่งได้อยู่ เพื่อให้จิตเลิกยึดกายให้ถึงที่สุด ขั้นสุดท้ายของการฝึกมีสติอยู่กับกายจึงควรเห็นกายโดยความเป็นของศูนย์ไม่ต่างอะไรกับฟองสบู่ที่พร้อมแตกออก พอรู้ซึ้งว่าที่แท้กายนี้ต้องดับไปเป็นธรรมดา ความรู้สึกว่ากายนี้เป็นหลักที่พึ่งที่มั่นคง ก็ย่อมดับลงสนิทเช่นกัน เพื่อทราบชัดว่ากายเป็นของศูนย์ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจผ่านความจริงที่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นคือ คนเราต้องตาย เกิดเท่าไรตายเท่านั้น ความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับธรรมชาติของการตายก็คือ ร่างกายจะกลายเป็นซากศพ หากไม่มีการขัดขวางกระบวนการทางธรรมชาติด้วยวิธีฉีดยากันศพเน่าศพจะต้องเน่าเปื่อยผุพังในไม่ช้า การใช้ตาเปล่ามองศพของจริงในระยะต่างๆตั้งแต่สภาพคล้ายคนนอนหลับธรรมดาแล้วเริ่มทื่อเพราะการแข็งตัวของกล้ามเนื้อชนิดไม่อาจกลับยืดหยุ่นได้อีก ไปจนกระทั่งน้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้ม และจบลงด้วยการเปื่อยป่นผุพังไปไม่เหลือแม้แต่โครงกระดูก นับว่าเป็นเครื่องกระตุ้นความรับรู้และเหนี่ยวนำจิตให้เกิดนิมิตเทียบเคียงเข้ามาในกายตนได้อย่างรวดเร็ว หากมีโอกาสดูศพสภาพต่างๆได้จึงควรดูแต่หากยังรู้สึกสยดสยองเกินจะรับ ก็อาจฝึกมีสติอยู่กับกาย จนจิตเห็นทะลุทะลวงเข้าไปเห็นสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้ผิวหนังเสียก่อน แล้วจะไม่ต้องอาศัยความใจถึงในการฝึกขั้นสุดท้ายอีกต่อไป นักเจริญสติที่มีความรู้สึกตัวดีนั้นเพียงการสดับรับรู้ว่าความจริงสุดท้ายของกายเป็นอย่างไร ก็เพียงพอที่จะเหนี่ยวนำให้จิตเห็นจริงตามนั้นแล้วโดยไม่จำเป็นต้องเค้นนึกให้เหนื่อยแต่อย่างใด ผู้ฝึกย่อมทราบว่ากระบวนการเน่าเปื่อยผุพังไม่ได้เกิดขึ้นจริงกับกายหยาบ สิ่งที่เห็นเป็นเพียงการแสดงของกายละเอียดหรือนิมิตเหนือจริง ซึ่งบันดาลขึ้นด้วยอำนาจทางใจ หน้าที่สำคัญของนิมิตคือแสดงความจริงขั้นสูงสุดเกี่ยวกับกายให้เราประจักษ์และคลายความถือมั่นเสียได้ ความจริงขั้นสูงสุดของกายที่เรียกกันว่า กระบวนการเน่ามี9ประการดังนี้ 1. กายนี้จะต้องเป็นศพผุพองมีน้ำเหลืองไหลเป็นธรรมดา พอขาดลมหายใจและไออุ่น เชื้อโรคในร่างกายที่มีอยู่มากก็จะทำปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อจนเกิดก๊าซขึ้นมา ทำให้เนื้อหนังขึ้นสีเขียวภายใน1 วัน โดยมากเริ่มจากท้องน้อยด้านขวาก่อน แล้วอืดพองทั้งตัวเมื่อก๊าซลามไปทั่วร่าง จากนั้นแรงดันของก๊าซจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆภายใน3 วัน จะดันลิ้นออกมาจุกปากและดันลูกในตาให้ทะลักออกมานอกเบ้า แถมด้วยกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงเกินทน นอกจากนั้นการยุติชีวิตจะทำให้การไหลเวียนของเลือดยุติตาม น้ำเหลืองจะค่อยๆซึมจากเส้นเลือดออกมาขังอยู่ตามช่องโพรงต่างๆ เช่นช่องอกและช่องท้อง และล้นออกมาทางปากทางจมูก ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นศพของสาวสวยหรือหนุ่มหล่อปานใด ก็จะน่าเกลียดน่ากลัวไม่ชวนให้อยากแตะแม้ด้วยเท้า ประสบการณ์ครั้งแรกมักเกิดขึ้นเมื่อนอนเจริญสติระลึกถึงกายโดยความเป็นของเน่าเปื่อยแล้วหลับไป เกิดนิมิตฝัน รู้สึกคล้ายนอนตามปกติแล้วกลายเป็นศพกระทันหัน มีน้ำเหลืองไหลร่างบวมเป่งขึ้นเรื่อยๆส่งกลิ่นคละคลุ้ง ถ้าไม่เตรียมใจวางเฉยไว้ก่อนหลับก็อาจตกใจตื่นด้วยความหวาดผวา แต่หากฝึกเตรียมว่าเจอเมื่อไรเฉยเมื่อนั้น ก็อาจประคองจิตให้ดูไปเรื่อยๆได้การฝึกที่นับว่าได้ผลจริงๆต้องทำได้เป็นปกติแม้ลืมตาตื่นอยู่ เพราะจิตเป็นสมาธิมั่นคงดีแล้วเพียงระลึกถึงกายอันปรากฏตามปกติอย่างนี้ พอนึกถึงคราบไคลที่เกาะเนื้อหนังภายนอก นึกออกว่าภายใต้ผิวหนัง มีน้ำเลือดน้ำเหลืองบรรจุอยู่ จากนั้นเพียงระลึกว่าร่างนี้ต้องเน่าเปื่อยเมื่อขาดลมหายใจและไออุ่น ทันใด ก็อาจรู้สึกราวกับเกิดแผลผุพองขึ้นทั้งตัวน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกมาจากแผลเดี๋ยวนั้นโดยไม่นึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย ตรงข้ามกลับจะสนุกด้วยซ้ำ เพียงนิมิตในข้อแรกนี้ปรากฏได้ นิมิตข้ออื่นๆก็จะตามมาเองโดยไม่ต้องจงใจกำหนด เนื่องจากนิมิตถูกสร้างขึ้นจากญาณหยั่งรู้ความจริงเกี่ยวกับการเน่าเปื่อยของกาย กระบวนการเน่าเปื่อยที่เหลือ ย่อมแสดงตัวออกมาเอง ขอให้เข้าใจว่าถ้าจิตไม่ใหญ่ไม่สว่างตั้งมั่นมากพอยังต้องเค้นนึกอยู่ก็จะเป็นเพียงจินตนาการไม่จัดเป็นความหยั่งรู้ตามลำดับแต่อย่างใด 2. ศพนี้จะต้องถูกสัตว์กัดแทะเป็นธรรมดา เมื่อตายกลายเป็นศพก็ย่อมส่งกลิ่นแบบศพ แม้คนธรรมดายังรับกลิ่นไม่ได้ แต่สัตว์เช่นแมลงวันรับได้ และจะตามกลิ่นคาวมาถึงศพภายในเวลาไม่เกิน1 ชั่วโมง ตัวเมียจะวางไข่ไว้ในส่วนที่ชื้นเช่นรูจมูกลูกในตาช่องปากหรือตามบาดแผล หลังจากนั้น12 ชั่วโมงจะมีตัวหนอนฟักออกจากไข่กลายเป็นดักแด้แล้วแปรสภาพเป็นฝูงแมลงวันยั้วเยี้ยอีกที ยิ่งถ้าวางไว้กลางทุ่งโล่งก็จะเห็นแร้งกาหมามดมารุมทึงดุจงานเลี้ยงมื้อใหญ่ไม่จำกัดแขก 3. ศพนี้จะเหลือเพียงโครงกระดูกผูกด้วยเส้นเอ็นฉาบเลือดเนื้อเป็นธรรมดา เมื่อถูกสัตว์แทะกินเนื้อหนังขาดแหว่งก็ย่อมเผยให้เห็นแก่นของกายคือโครงกระดูก ซึ่งเบื้องแรกจะยังมีทั้งเลือดและเนื้อหนังติดอยู่บางส่วน นอกจากนั้นยังมีเส้นเอ็นร้อยรัดยึดโครงกระดูกให้รวมอยู่ด้วยกันไม่ไปไหนด้วย 4. ศพนี้จะเหลือเพียงโครงกระดูกผูกด้วยเส้นเอ็นฉาบเลือดเป็นธรรมดา เนื้อเป็นสิ่งที่จะสูญหายไปก่อน แต่อาจยังเกรอะกรังด้วยคราบเลือดเปื้อนกระดูก และมีเส้นเอ็นผูกยึดอยู่ 5. ศพนี้จะเหลือเพียงโครงกระดูกผูกด้วยเส้นเอ็นเป็นธรรมดา เลือดจะหายไปแต่โครงกระดูกยังคุมเป็นรูปได้เพราะมีเส้นเอ็นยึดอยู่ 6. โครงกระดูกนี้จะกระจัดกระจายเป็นธรรมดา เส้นเอ็นเป็นสิ่งที่หมดสภาพก่อนกระดูก เมื่อขาดเส้นเอ็นร้อยรัดแล้ว ความจริงที่ว่ากระดูกแต่ละท่อนต้องแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางจึงปรากฏให้ดู 7. โครงกระดูกนี้จะมีสีขาวดุจสีสังเป็นธรรมดา เมื่อไม่เหลือแม้เส้นเอ็นก็ย่อมปรากฏเพียงสีขาวโพลนของกระดูกชัด ไม่ต่างจากเปลือกหอยทะเลกาบเดียว 8. โครงกระดูกนี้จะกองเรียงรายมีอายุได้เกินปีเป็นธรรมดา กระดูกที่ถูกวางตากอากาศไว้ไม่ถูกดินโคลนทับถมจนแร่ธาตุซึมเข้าไปอุดโพรง จะยังคงสภาพเป็นกระดูกอยู่เกินปีได้ไม่นานก็เริ่มเข้าสู่ภาวะผุพัง 9. โครงกระดูกนี้จะผุพังป่นเป็นผงแหลกละเอียดเป็นธรรมดา ถึงขั้นนี้จะไม่มีเหลือแม้โครงรูปกระดูก สักแต่ว่ากลายเป็นผงอะไรกองหนึ่ง ในทางปฏิบัติบางคนนั่งหลับตามีสติอยู่กับกายจนเกิดสมาธิอย่างใหญ่ พอกำหนดจุดใดจุดหนึ่งเช่นผิวหนัง ก็อาจเห็นหนังลอกออกเป็นชิ้นๆเห็นโครงกระดูกตั้งอยู่แล้วถล่มล้มคลืนกลายเป็นผงเหลือเพียงจิตผู้สังเกตการสว่างจ้าเด่นดวงอยู่ ปราศจากรูปนิมิตและความอาลัยใยดีในกาย แล้วครู่หนึ่งโครงกระดูกจึงค่อยกลับมารวมกัน เลือดเนื้อค่อยหนาขึ้น กระทั่งสุดท้ายปรากฏรูปหลอกว่าเป็นมนุษย์ดังเดิม อย่างนี้ก็จัดว่าเป็นความสำเร็จในการเห็นกายเป็นของศูนย์เช่นกัน สาระคือเมื่อเห็นได้เป็นปกติไม่ต้องคิดไม่ต้องจินตนาการ แม้กายยังคงตั้งอยู่ให้จับต้องได้ก็ไม่อาจหลอกจิตอีกต่อไปว่าสิ่งนี้ตั้งมั่น มีแต่จะรู้สึกอยู่ตลอดว่ากายนี้เป็นของว่างกายนี้เป็นของเปล่ากายนี้เป็นของศูนย์ เช่นเดียวกันกับกายของทุกคนบนโลกนั่นเอง
โทษดาวในความจริง ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเองอยากให้ลองดู เรื่องกรรม คือการกระทำของเธอไม่คิดในใจ อาจคอยส่งผล ร้ายๆอาจลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมคือทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกัน แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง เมื่อทำดี มืดมนให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไป สิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไม